สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เบนซ์นาทีบาปทุกทุกท่านเลยนะครับผมค่ำคืนที่ผ่านมาถือว่าตัวเน้นไม่มาตามนัดนะครับฟูลแลมแต่บอลไลท์บอลสดในกลุ่มนะครับผมยังหวานเจี๊ยบต่อเนื่องเหมือนเดิมเลยนะครับสายนักลงทุนบอกเลยครับว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับทีเดียวครับผม ใครที่สนใจอยากเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มเบนซ์นาทีบาปนะครับไปที่หน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปได้เลยนะครับผมใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปมีทางเข้าอยู่นะครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับผมค่ำคืนนี้เบนซ์นาทีบาปมองไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมระหว่างชาลเก้ศูนย์สี่เปิดบ้านเจอกับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับผมเจ้าบ้านชาลเก้ผลงานภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าอาการโคม่าอย่างหนัก ขุดไม่ขึ้นเลยครับผมจนตอนนี้จมอยู่ทีมท้ายตารางเลยนะครับผมเพราะเกมในลีกสิบเกมหลังสุดเป็นการชนะได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นและแพ้ไปถึงเก้าเกมเลยทีเดียวครับผม ทีมเยือน อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับผลงานในช่วงที่ผ่านมาถือว่ายังรักษาฟอร์มของหัวตารางได้อย่างต่อเนื่องเลยครับและฟอร์มช่วงหลังถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะครับเพราะเกมในลีกเก้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะหกและก็เสมอไปถึงสามเกมนะครับผมเลทกำแพงที่เปิดมาวันนี้บังคับให้ อาร์ บี ไลป์ซิกยิงสองประตูถึงจะได้เฮเต็ม เบนซ์นาทีบาปบอกได้เลยครับว่าไม่ใช่งานยากของ อาร์ บี ไลป์ซิกแน่นอนในฟอร์มการเล่นแบบนี้ มองไปที่ อาร์ บี ไลป์ซิกได้เลยหนึ่งประตูมีมาแน่นอนครับผมรอเฮลูกสองได้เลยสำหรับสายนักลงทุนที่เบนซ์นาทีบาปอยากแนะนำให้เลือกเชียร์ไปด้วยกันในค่ำคืนนี้นะครับผมมองไปที่ อาร์ บี ไลป์ซิกเป็นหนึ่งตัวทีเด็ดของเบนซ์นาทีบาปเลยนะครับผม สำหรับคืนนี้เบนซ์นาทีบาปขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆกันเลยทีเดียวนะครับและฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสายนักลงทุนบอกเลยครับว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนี่คือกลุ่มฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและดีที่สุดในประเทศไทยแล้วครับใครที่สนใจมาอยู่ครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปนะครับบอกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนไปที่หน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปได้เลยนะครับผมมีทางเข้าอยู่นะครับใต้รูปโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปนะครับ มีทางเข้าอยู่นะครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะครับ